เร่งปั้มทายาท พระเอกช่องเจ็ดอยากมีลูกมากเผยทำสิ่งนี้เตรียมรอไว้เล้ว เป็นนักแสดงนายแบบพิธีกรชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสำหรับไม้นนทพันธ์ใจกันทา และหาย้อนกลับไปเมื่อแปดเดือนก่อน หนุ่มไม้ได้ควงเฟ้นสาวนอกวงการบันเทิงเข้าพิธีแต่งงานกันแบบเรียบง่ายที่จังหวัดเชียงใหม่ ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนสนิทที่เดินทางมาร่วมยินดีซึ่งงานนี้หนุ่มไม้ก็ได้เผยภาพบรรยากาศส่งงานแต่งลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแปะแคปชั่นว่า วันที่ สี่ ธันวาคม สองหนึ่ง โดยล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มไม้ได้ออกมาอัปเดตชีวิตส่วนตัวหลังจากที่แต่งงาน โดยไม้ได้เผยว่า มันมีความสุขในชีวิตคู่หรือในชีวิตรักมากขึ้นครับ ทุกวันนี้ก็เรียกกันพ่อกับแม่ เพราะเลี้ยงลูกแมวจรที่เลี้ยงอยู่ สาม ตัวครับ แต่ถ้าไม่มีลูกก็คิดว่าไม่เป็นไรก็อยู่ดูแลกันไปและไม่ติดเรื่องเพศของลูกเลยที่จะมี แต่ถ้าถามใจตัวเองคงอยากได้ผู้ชาย แต่ทุกวันนี้เห็นหลานผู้หญิงก็น่ารักเลยคิดว่ายังไงได้หมด ขอให้มาเถอะมาก่อน